ดียามเย็นค่ะ แม่บ้านรดน้ำต้นไม้ บ้าพี่น้องเบิ่งดอกอันนี้งามบ่ ดอกชวนชมอุ้ยสีเสื้อกับสีดอก วันนี้วันอังคารสีชมพู รดน้ำต้นไม้กันค่ะ พูดนะแล้วหดน้ำต้นไม้ให้แม่บ้านเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกให้โอ้ยเก็บผ้าไปแล้วเหรอผ้าเมื่อกี้ ชมสวน ชุ่มฉ่ำชุ่มยี่โถยี่โถกำลังจะมา โอ้มีอะไรจะอวด พี่น้อม ดอกไอเนี่ยมันออกดอกเฉยเลยเนี่ย ต้นนางกวักไม่ใช่จะถูกหวยแล้วนี่
เออใช่ใช่
<laughs> พอเพียงทำไรลูก ดูดิ
เออจริงๆ
ต้นนางกวักออกดอกวะเอาอย่าให้เอาใส่นี่เสียดายน้ำ
ไม่เคย
ไหน เห็นไหมต้นนางกวักแม่ออกดอก โอ้โห
ไม่เคยเห็นนะทีเนาะ
กินมาม่าดิบเล่น เออ วาเลนไทน์แล้วกุหลาบโรยหมดแล้ว มันมีดอกไหม โอ้ย โอเค พอเพียงกินอะไร ปิดน้ำเลย ปิดน้ำเลย ปิดน้ำเป็นไหมพอเพียง ไม่เป็น โอ้ยไม่เป็นไรเอาใส่ให้มันเต็มถังเลยพี่ เอาใส่เอาไว้เก็บไว้ล้างมือ รดน้ำป้าคอยสอนดอกอันนี้พี่น้อง นางกวักออกดอกเด้อ มีโชคแน่ๆเลย ปกติมันจะอยู่ชิดตรงนี้นะ พอเพียงกินมาม่าดิบเด้อ เอ้ยเนาะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำโอ้ยพ่อไทยถือดอกไม่โป้ยเซียน มะยมด่างส้มสวน ส้มสวนย่ำ นั่น อันพ่อบ้านถอยมาต่ำแตกอันหนึงกระถางต้นไม้ไปสะอ่อนดอกอันนี้ค่อย พี่น้อง3 นาทีก็มีแหงบรรยากาศ ยามเย็นยามค่ำ ตืด <laughs> บ่มีคลิปเลี้ยวลงโอ้ยคลิปสั่นคลิปสตรีมถ่ายดอกไม้ต้นไม้ต้นไหลให้ เพื่อนบ้านเบิ่งนะจ้า มีดอกโป๊ยเซียน มีดอกชวนชม แล้วก็มี สวยๆ <laughs> ปิดน้ำแล้วยังคะ พ่อเขาปิดแล้ว เออ อันนี้ หัวใจด่างหัวใจเศรษฐี ใจกระถางไม้มังกรอย่างนี้ ปิดนะ ปิดนะ รอลูกค้ามา ดูรถเพิ่มเติม เพราะบ้านช่าง ช่างมาทำต่อ ได้ยังพี่ พอเพียงออกมาแล้วลูกพอเพียงออกมานี่ มาอยู่กินอะไรไปตลาดไหมลูก ไปตลาด โอ้ยกินมาม่าดิบว้ายว้ายมันจะเจ็บท้องนะ มันจะเจ็บท้องนะลูก เฮ้ยเนาะ บรรยากาศยามค่ำยามผมมีอย่างพี่น้อง มาทักทายยามเย็นจ้า ท่านใดๆกับข้าวได้หยังกินแรงเนาะวันนี้สีชมพูสดใสนะคะ พอเพียงมาอัดปิดคลิปกับแม่แล้วลูก มา น้องพอเพียงกลับจากโรงเรียนแล้วดูผม ปล่อยผมผมเป็นลอนเลย ผมเป็นลอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย